เหมือนดังจะสิ้นชีวิต อนาถหนักหนา ท้อเกิดมาพ่อแม่ไม่มี บวชเรียนกับเขาชาตินี้ ไม่มีพ่อแม่อยู่เคียง ไม่เหมือนเป็นคนเช่นเขามีพ่อแม่ บ้านเขาสนุกจริงเท บ้านลืมไปแล้วครับลืมไปครับ เอา1,000ผมร้องสายันสัญญาร้องอันนี้ไม่ใช่สำเนียงกำพร้าตะกี้ผมร้องเสียหมูก็ทำงานเป็นพนักงานกวาด คือว่ากวาดใบไม้แถวร้านจอดรถเอาเป็นช่างของโรงแรมด้วยช่างไฟ เอมบัสเดอร์ด้วยกันนะครับ พอดีพออายุมากขึ้นมากขึ้นเราทำงานไปก็ผมก็ไปเป็นนักร้องเสียหมูก็ มาทำงานอย่างอื่น ครับ ตั้งแต่เสียหมูไม่ได้เมียอยู่นี่
ครับ
ขอบคุณพ่อตาของเสียหมูด้วยนะครับที่ยกไร่สวนยางให้ตั้ง400กว่าไร่นะครับ
ใช่ ยกให้ใครยกให้ใครพี่
ยกให้เสียหมูนี่แหละมั้ง
อ๋อ
ครับและขอบคุณวันนี้ครับลูกชายของท่านนะครับ
เสี่ยหมู
ลูกชายของเสียหมู
ได้เป็นทหารแล้ว
ได้เป็นทหารร่วมของชาติด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็มีตั้ง400กว่าไร่ไม่เรียกเสียได้ยังไงนะครับ
ใช่
ครับ ผมนี่
ตอนนี้สวนยางนี่200 กว่านะ
ครับ200กว่า
แต่สวนปาล์มอีก
บางวันก็โทรไปหาผมทุกวัน แต่
นี่เสียหมูเฉยๆเลย
กลางวันเวลาฝนตก
ครับผม
น้ำท่วม
ครับ
โทรไปหาพี่แสงให้ผมเหงาเหลือเกิน
ทำไม
ผมอยู่กับหนำ
อยู่ขนำ
อยู่ขนำแบบเหงาเหลือเกิน
<laughs> พอมาเห็นแล้วเป็นไง
ครับ เห็นแล้วเขาเป็นคนชื่นบานนะครับ
ใช่
อ้าวฟังแผนจ๋าอยู่ไหน
เพื่อนจ๋าอยู่ไหน
รัก สาวเสื้อลาย
เดี๋ยวปั๊บ พี่ปั๊บ
ครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งกลับนะครับผมจะร้องไม่ใช่มาแล้วร้องสองสามเพลงนะครับแต่วันนี้ก็ไม่สบายจริงๆนะครับเมื่อคืนก็แสดงจริงๆนะครับแสดง
พอดีอุบิเหตุ เมื่อคืนแสดงไหนพี่
ที่สารยาครับ
อ๋อ
สารยาพี่สารยา
สารยานะ
นะครับงานของเกี่ยวกับลูกทุ่งเราเนี่ยครับ
ครับผม
ก็ ร้องกันทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับหาเงินตั้ง
เป็นไงแสงสุรีรุ่งโรจน์พี่แสงสุรีรุ่งโรจน์อยู่หล่อไหมไหนใครว่าอยู่หล่อขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
ครับผม มากครับ
ไหนใครว่าพงเพชรหล่อขอเสียงดังๆได้แล้ว แสดงว่าพงเพชรหล่อกว่าแสงสุรี
คุณหล่อเดี๋ยวเอาทองมากันแล้วกันนะครับ
เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ผมให้ทองพี่นะพี่ให้แหวนผมแล้วกัน
อ้าวโอเคครับได้หรือยังนะครับ
เดี๋ยวตา ใจเย็นๆพี่กำลังเช็คเสียงอยู่คุยไป
เก่าเหล่านี้นะครับ
มาฟังแฟนจ๋าอยู่ไหนก่อน
ครับ
นะครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ สา ยัน ตะวันร้อนร้อนออกแส ขอบฟ้าสีแดงค่ำลงยามคืนแสงจันทร์ แต่คนดี ทำไมไม่คิดกลับบ้าน หรือว่าเขามัน เจ็บจำแฟนพี่เสียแล้ว แฟนจ้า แฟนจ้าแฟนพี่อยู่ไหน อยู่เหนือหรือใต้ ทำไมไม่มีวี่แวว หรือเนื้อเย็น ไปเป็นของเขาเสียแล้ว หรือว่าน้องแก้ว ลืมพี่เสียแล้วคนงาม โอ้โหคนดี พี่กินข้าวก็คง มันขาเนื้อคมกินขนมคมคอทุกคำ เช้าสายบ่ายเย็น คิดเห็นแต่หน้า คนงาม ใจเอ้ยใจมันช้ำสุดระกำมุนมองรา แฟนจ้า แฟนจ้าถ้ายังสงสาร ขอให้กลับบ้าน แต่งงานกันหนอแก้วตา พี่จะรอลูกสร้างเรือนหอคอยทาง ขอให้แก้วตา กลับคืนท้องนา เถิดเอ่ย แฟนจ้า แฟนจ้า ถ้ายังสงสาร ขอให้กลับบ้าน แต่งงานกันหนอแก้วตา พี่จะรอ ลูก หอคอยทาง ขอให้แก้วตา กลับคืนท้องนา เธอเอ๋ย
ของอาจารย์แสงสุรี รุ่งโรจน์วันที่ 27 กรกฎาคม เป็นวันเกิดของอาจารย์แสงสุรีรุ่งโรจน์ครบ 65 ปีนะครับเดี๋ยว Happy Birthday พร้อมกัน เอาขึ้นแล้วเหรอ นะครับ เรามา Happy Birthday กันแค่นี้ครับ
Happy happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy happy birthday, happy happy birthday, happy birthday to you. Happy happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. อาจารย์
ขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์เป่าง่ายเหลือเกิน